อาม่าก่อนเลยกันยายแต๋วค่ะ
ค่ะ
กับวันนี้ค่ะ ความรู้สึกสำหรับยายแต๋วกับภาพยนตร์เรื่องนี้
รอคอยมานานเลยนะคะเนี่ย กว่าจะมีวันเนี้ย ก็ดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลย ก็ได้เจอลูกหลานแล้วก็ได้เจอทุกๆคนที่อยากเจอ
จริงๆภาพยนตร์เรื่องหลานม่าสำหรับยายแต๋วเป็นยังไงอะมันความรู้สึกของเราหลังหลังจากที่ได้เป็นตัวแสดงในเรื่องนี้
ก็เหมือนเราถ่ายทอดความรู้สึกของคนแก่คนหนึ่งให้กับทุกๆคนลูกหลานหรือว่ารุ่นราวคราวเดียวกับเรา ได้รับรู้ว่าความรู้สึกของคนวัยชราอย่างอาม่าเนี่ยเป็นต้องการอะไรอยากได้อะไรความอบอุ่นตรงไหน
อืมอย่างบทอาม่าสำหรับยายแต๋วเป็นไงฮะมันยากไหมครับกว่าจะถึงความรู้สึกอันนี้
ยากค่ะ ที่ยากเพราะว่ามันคนละคนละรูปแบบกันเลย เพราะอย่างอาม่าแต๋วนี่เป็นอีกแบบหนึ่งคือสนุกสนานร่าเริงชอบเล่นชอบอะไรกับลูกกับหลาน แต่อาม่าเม่งจูนี่เป็นคนที่รักก็บอกไม่ได้ ไม่ชอบก็บอกไม่ได้ หรือว่ามีความรู้สึกอะไรเราก็ไม่บอกบอกไม่ได้อะมันเก็บอยู่ในใจ
มันก็เลยต่างจาก
แต่วันนี้สามารถอาม่าจะบอกบอกได้ทุกคน
อืม
ให้เข้าไปดูในโรง
อ่ะงั้นต้องไปที่พัดหน่อยแล้วครับผมในฐานะผู้กำกับเป็นไงฮะกับอาม่ากับยายแต๋ว
ครับ กับยายแต๋วครับ
อ่าฮะ
ยายแต๋วเป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์ที่สุดคนนึงที่ผมเคยร่วมงานด้วยครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับยายครับ ก็ก็จริงๆก็ จริงๆผมดีใจที่ร่วมงานกับทุกคนนะแต่ว่าถ้าพูดถึงยายอะ
อ่า
เกริ่นนำต้องเกริ่นนำก่อน
ต้องเกริ่นนำก่อน
เดี๋ยวน้อยใจ
คือครอบครัวไงมัน conflict เยอะครับ
ครับ
ก็แล้วก็จริงๆพอผมตัดต่อเสร็จอะไรเงี้ยได้เห็นผลลัพธ์ของยายอยู่บนจออ่ะก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วอ่ะครับ
อ่า ถ้าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันต้องการจะสื่อสารอะไรกับคนดูหลานม่าอยากจะบอกอะไรกับคนดูในในฐานะผู้กำกับ
มันยากมากเลยที่ผมจะหมายถึงว่าเพราะว่า เพราะว่าผมใช้เวลานานในการที่ทำให้มันแบบไม่สามารถพูดออกมาได้ด้วยคำคำเดียวว่าหนังจะพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆอาจจะพูดได้แค่ว่าในฐานะผมที่เป็นแบบคนทำหนังอะไรเงี้ยผมจะมองว่าตัวเองเป็นคนทำหนังเป็น filmmaker เลยครับผมรู้สึกว่าผมมีหน้าที่ที่ดีที่สุดในการทำให้ story เรื่องเนี้ยที่ผมเขียนขึ้นมากับคนเขียนบทแล้วก็พัฒนาโปรดิวเซอร์อ่ะมันมันสามารถแบบถูกพูดออกไปด้วย skill ของคนทำหนังที่ทำให้คนดูสามารถเข้าใจมันในแบบของตัวเองได้ครับก็คิดว่าอันนั้นเป็นหัวใจของเรื่องนี้ครับ
พอได้ casting กลุ่มนักแสดงกลุ่มนี้มาเป็นไงบ้าง โอเคยากไหมกว่าจะได้มาให้ได้ตรงกับบทที่เราต้องการตัว
ก็ผมก็ยัง จริงๆยากไหมก็ตอนที่ผมรู้สึกยากสุดคือตอนที่โทรหาพี่ดูครั้งแรก
อ่า <laughs> พี่
จริงเหรอ
มันตื่นเอ้ยตอนนั้นผมตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยทำงานกับพี่ดูแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วผมเพิ่งทำสคริปต์เสร็จแล้วผมต้องเขียนผมต้องเล่ามันในมุมของกู่เคียงเป็นครั้งแรกอะ
ยากยังไงตื่นเต้น
ครับ
แล้วพี่ดูก็แบบว่ารับสายผมพี่ดูก็เป็น feel แบบเออเออเออ
มันไปต่อไม่ถูกใช่ไหมไปต่อไม่ถูก
ผมก็แบบ
สงวนท่าที
ผมก็แบบ ยังไงดีอะไรเงี้ยจนกระทั่งพอจบปุ๊บก็รู้สึกว่าพี่ดูก็มีท่าทีที่คลายแล้วก็แล้วก็บอกครับพี่พี่ดูบอกผมคำนึงว่าพี่ดูดีใจที่มีคนบันทึกเรื่องแบบนี้เอาไว้เป็นภาพยนตร์ผมก็รู้สึกว่าคนนี้แหละที่ผมอยากร่วมงานด้วยครับ
อ่ะงั้นต้องพี่ดูแล้วล่ะครับผม
ครับ
ตัดสินใจเลยเขาเราก็โทรไป
ผมคิดว่าผมน่าจะพูดมากกว่าเออนะ ก็ก็พอฟังสิ่งที่เขาเล่ามาผมว่าเมื่อเมื่อการเวลามันเปลี่ยนไปเทียบจากตัวเองตอนผมเป็นเด็กเนี่ยบรรยากาศการอยู่แบบครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีสมัยใหม่จะเป็นแค่พ่อแม่ลูกหรือบางทีก็เป็นพ่อแม่แล้วไม่มีลูกด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยจำนวนครอบครัวที่อยู่แบบลุงป้าน้าอาย่ายายมันจะค่อยๆน้อยลงตามตามความคิดของผมก็แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันมันดีหรือมันไม่ดีแต่ว่าในบางอย่างที่มันมีคุณค่าสำคัญเช่นความรู้ในรุ่นนี้มันไม่ได้ถูกถ่ายทอดความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้ถูกถ่ายทอดเพราะว่ามันจะเหลือแต่คนรุ่นเดียวกันแล้วก็คิดอะไรไปในทางเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันการอยู่ที่ที่มีวัยแตกต่างมันมันน่าจะมีความละมุนของชีวิตที่ที่มีคุณค่าแล้วก็ดีใจว่ามันถูกบันทึกไว้เป็นภาพยนตร์คนคนหลังๆเขาก็จะได้ดูว่าการอยู่แบบนั้นมันก็มีอีกความรู้สึกหนึ่งที่ที่น่าสนใจ
หนังเรื่องนี้มันซ่อนอะไรไว้บ้างอะพี่ดูทำไมถึงแบบว่าพี่อยู่ว่ามันมีคุณค่ามาก
อีกไม่เกินชั่วโมงกว่าเนี่ยคุณจะได้รู้แล้วว่ามัน
<laughs>
จริง
คือ spoil
เออ
ๆครับ
อะไรไม่ได้
ไม่ซ่อนอะไร
ใช่
เลย
ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้อีกไม่นานเนี่ยครับ
อ่ะงั้นไปไปทางคุณหลานไง
นะ อ่ะคุณหลานนะ
Bbillkin เป็นไงฮะกับบทนี้สำหรับเราคุณเอ็ม
ครับ อ๋อ ครับ
บัตรหลานบัตรบัตรคุณเอ็ม
ก็จริงๆจริงๆก็ผมว่ามันมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันใกล้ตัวนะครับหมายถึงว่าด้วยด้วยวัฒนธรรมของความเป็นครอบครัวคนจีนการอยู่กันแบบเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วค่อนข้างค่อนข้างแบบเข้าใจแล้วก็หมายถึงว่าดีใจที่หมายถึงว่ามันเหมือนเป็นเป็นสารคดีคนไทยเชื้อสายจีนนะครับแบบที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ผมเขาก็จะแบบตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้ดีใจกับหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ที่หนังเรื่องแรกของเรากับการร่วมงานกับ กับ จี ดี เอช ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเรื่องที่เล่าถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรื่องของความความยากอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของวิธีการโดยโดยโดยภาพใหญ่มากกว่าอะไรเงี้ยในในวิธีการแบบที่พี่พัฒน์เขาพยายามจะเล่าหนังเรื่องนี้ออกมาการจูนหาเส้นแรกนี้ให้เจออะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ที่น่าจะยากที่สุดแล้วสำหรับผมอะไรเงี้ยนอกนั้นมันจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ที่มันไปหากันที่หน้าเซตอะไรเงี้ยมากกว่า แล้วก็ทำงานกับพี่ดูก็เป็นความท้าทายครับพี่ดูก็ชอบแกล้งครับ แกล้งผมตลอดเลย
ตัวเองไม่แกล้งใคร
ไม่แกล้งเลย
เลยใช่ไหม
เขาเป็นนักข่าวเขาไม่ได้ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
อ๋อ
เขาคงได้ยินมาจากในกองอ่ะ
อ๋อ
เออว่าโดนใครโดนมั่งอ่ะ
ดูก็แกล้งผมตลอดเลย เอาตูตูเป็นไงบ้างครับตู
ตัวตัวตัว
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ครับรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ เป็นหนังเรื่องแรกเหมือนกัน ทั้งตู Bbillkin พี่พัดกระแต๋วเลยเป็นแบบเรื่องแรกด้วยกันหมดเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับ จี ดี เอช ค่ะ ก็บทก็เป็นบทที่ค่อนข้างไกลตัวนิดนึงค่ะ แต่ก็ท้าทายแล้วก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทุกคนด้วย
แต่บทของคุณเหมือนเป็นตัวจุดประกายให้
ใช่เป็น
ให้เอ็มเขามีความรู้สึกว่าเออเขามีมีสิ่งต้อง
เป็นตัวต้นเรื่องแล้วกัน ถ้าไม่มีถ้าไม่มีมุ้ยก็คือไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น ใช่ ก็คือเป็นตัวจุดประกายให้เอ็มแบบตัดสินใจมาดูแลอาม่า
มาใกล้พี่เผือกครับ
ครับผม
บทของเราไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
เป็นไงบ้างพี่เผือกกับเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้พอพอมา cast นะครับ ก็ตั้งใจมากเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่มีเชื้อสายจีนนะครับ เราก็อยากเล่นเพราะว่าเราก็เราก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จริงๆพัดพอพอ cast ผ่านแล้วเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งคือ ต้องพยายามทำให้ตัวเองโทรมโทรมขึ้นครับ ดูไม่มีทรง ดูไม่มีอาชีพการงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยต้องไปทำตัวเองให้ให้มันกลังขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ไว้หนวดไว้เคราปล่อยผมงอก ปล่อยตัวอ้วนเพลกอะไรเงี้ยครับ ให้มันให้มันสมบทบาทหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวจะหล่อเกิน Bbillkin
แต่เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะเหมือนกันพี่เผือกเพื่อ
ก็ผมว่าเปลี่ยนง่ายดีครับ ก็คือไม่ต้องมาระมัดระวังอะไรกับชีวิตการกินการอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากทำอะไรก็ทำกิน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 ให้มันลงพุงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย สนุกครับ
ทุนมากๆค่ะ
ครับ
พี่เจีย
ว่าไงคะ
เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้ครับ
ก็คือเจียไม่ได้เล่นหนังมาประมาณ เจ็ด ปีแล้วค่ะ เรื่องล่าสุดที่เล่นนี่จริง ๆ คือไปรับเชิญของฉลาดแกมโกงนิดหน่อย เพราะฉะนั้นพัดนึกถึงเนี่ยคือสุดยอดแล้ว เพราะว่าเจอยู่ที่อังกฤษนะคะ เจก็ตั้งใจมาเล่นเรื่องนี้โดยเฉพาะ เขาส่ง reference หน้าตามาให้เจเอาเลย เพราะว่าโอเค เป็นคนจีนน่ะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เจเองก็เพิ่งเสียคุณแม่ไปไม่นาน มันก็จะมีอยู่ในอยู่ในธีมอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าพอส่ง reference ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ costume เป็นอย่างนี้เจเอาเลย เพราะว่าในฐานะนักแสดงถึงแม้จะเป็นนักแสดงพาร์ทไทม์นักแสดงแบบบางเวลาเนี่ยเจว่าเราอยากเล่นบทที่มันหลากหลายอะค่ะ ที่มันแตกต่าง เพราะฉะนั้นเอาจะโซมยังไงมาเลยเต็มที่ แล้วก็มาเจอ cast เนี้ยค่ะ คือสุดยอดอะให้บินมาไกลกว่านี้ก็มาค่ะเขาน่ารักจริง
ต้องมาเล่นเป็นแม่ของเจ้าเอ็มยังไงบ้างครับ
ๆ คือจริง ๆ จะมีความรู้สึกว่าจะโชคดีนะ คือวันหนึ่งอยู่ที่อังกฤษแล้วแล้วเราก็มาเป็นแม่ของแบบซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ย
ซุปเปอร์ไซที่โดนพี่ดูแกล้งตลอดเลย
เอาอีกแล้วแต่ว่า
พี่ แกล้งผมตลอดเลยอะ
แต่เจอเขาครั้งแรกเนี่ยค่ะ เขาไม่ได้มีอารมณ์อย่างนั้นเลย ตอนที่จะเจอเขาที่เวิร์กช็อปเนี่ยเขาอยู่ที่ข้างหน้าตรงห้องเวิร์กช็อปพอดี แล้วเขาทักแบบคือน่ารักมากอ่ะเราว่าเรามีความบังเอิญหลายอย่างด้วยกันเดี๋ยวค่อยๆบอกคราวหน้าไม่อยากจะบอกแต่ว่าเรามีคุณแม่ของเขาจริงๆกับเจียเนี่ยมีความคล้ายหลายอย่างด้วยกันแต่เรามาเจอกันตอนหลัง
อ่าฮะ
ก็เขาก็จะกวนๆนิดหน่อยค่ะ
นิดเดียวครับแต่พี่ดู
ไม่ไม่นิด
นิดหน่อย
ก็แกล้งเยอะเลย
คือสามารถจูนความเป็นแม่ลูกแป๊บเดียวได้เลย
เอ๊ะ
ติดเลยค่ะ
อ่า
ติดเลย อาจจะเป็นเพราะวัยอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยได้แล้วก็น่ารักอะค่ะ พอหลังจากที่เราเลิกเอ่อเอ่อเลิกกองแล้วไม่ได้ถ่ายแล้วเขาก็ยังมีคุยนะคะ ติดต่อซึ่งแบบ เวลา Bbillkin แบบส่งมาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเขาไม่ต้องไลน์กับเราแล้วก็ได้ แต่เขาก็ยังมีความน่ารัก เอาทุกคนทุกคนไม่ happy เหรอคะ
อ๋อไม่บอก
โอ้ happy
อ๋อกินไม่กินไม่ได้ไลน์ด้วยเหรอคะอ๋อ
ไม่มีไม่มีส่งอะไรให้ผมครับ
มีแต่ส่งเราคนเดียวอ๋อโอเค
แล้วก็นะ
ไม่มี
พิเศษกับพิเศษ
ฮะมี
อ๋ออ๋อมีมีอ๋อมีโอเค
พัดเป็นไงบ้างจากพอปล่อยปล่อยตัวหนังปล่อย teaser มากระแสมันดีมากความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างในฐานะผู้กำกับ
คือจริงๆ ตอนที่ทำหนังเรื่องนี้ก็ผมจะได้คุยกับนักแสดงทุกท่านเลยฮะเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคน ไม่ทุก generation เนี่ยครับแล้วก็พยายามจะเอาชิ้นส่วนของแต่ละคนนะมาอยู่ในหนังเรื่องนี้เพราะว่าผมก็จริงๆก็อายุยังไม่ได้เยอะมากเลยครับผมก็จะอาจจะไม่สามารถจินตนาการเป็นแทนทุกตัวละครได้ขนาดนั้นก็เลยอาศัยชิ้นส่วนเหล่านี้มาประกอบแล้วผมก็แค่มีหน้าที่ทำให้มันธรรมชาตินะฮะ แต่พอมันถูกปล่อยออกไปปุ๊บอะมันก็เป็น feedback ที่เหนือความคาดหมายของผมจริงๆว่าแบบ ผมคิดว่าคนอะไม่ได้ relate กับ สคริปต์ที่ผมเขียนอย่างเดียวหรอกแต่เขาอะ relate กับสคริปต์ที่มาจากชีวิตของแต่ละคนที่แสดงออกมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนชิ้นส่วนพวกเนี้ยมันแบบ มันมาจากหลายที่หลายทางแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายฮะผมเลยคิดว่ามันน่าจะเลย connect กับคนหลายคนซึ่งทำให้ผมแบบดีใจมากๆ
อ่าแล้วฝากก่อนนะฮะเอาใครตัวแทนถ้าคนสี่เมษายนนี้จะได้ดูอะไรเยอะแต่เอาเดียวกันเอามา
อ่า
อาม่า
อาม่าครับ
อ่ะ
สี่เมษาจะได้ดูอะไร
สี่เมษาชวนคนมาดู
อ่าวันที่สี่เมษายนนี้นะคะอีกสองวัน อ่า
สาม
เอ้ยอีกสามวัน
สามวัน
ครับ
ก็ อยากให้ทุกๆคนเลยนะคะพาใครมีลูกพาลูกมาใครมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรอยากให้พามาค่ะ จะได้รู้สึกถึงความรู้สึกของ คนที่ใกล้ตัวเราหรือคนที่ห่างเรา
อืม
แล้ววันนั้นน่ะ ทุกคนถ้าอยู่ห่างทุกคนที่มาดูเสร็จก็อยากจะวิ่งกลับไปหาคนที่อยู่ไกล
อืม
ส่วนคนที่อยู่ใกล้ก็อยากจะไปซบใกล้
อืม
ๆเชิญนะคะทุกทุกท่านค่ะแล้วช่วยไปกระจายบอกข่าวด้วยลูกๆหลานๆที่นั่งตรงนี้นะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ